เก้าแสนยังมีหวัง NISSAN TERRA กระหน่ำลดกว่า สองแสนห้าหมื่น บาท ตัวท็อปไม่ถึงล้านสาม NISSAN TERRA ลดราคาอีกครั้ง ทั้ง สี่ รุ่น สองจุดสาม Twin Turbo E ขับ สอง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนลด สองแสน บาท สองจุดสาม Twin Turbo วี แอล ขับ สอง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนลด สองแสนห้าหมื่น บาท สองจุดสาม Twin Turbo วี แอล ขับ สี่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่วนลด สองแสนหนึ่งหมื่น บาท และรุ่นสปอร์ตขับ สี่ ส่วนลด สองแสนห้าหมื่นหกพัน บาท จาก หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เหลือ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งส่วนลดเยอะกว่ารุ่น วี แอล ขับ สอง แค่ หกพัน บาทเท่านั้น ทำให้ราคา NISSAN TERRA ตัวเริ่มต้นกลายเป็นรุ่นที่มีราคาถูกที่สุดในท้องตลาดในราคา หนึ่ง ล้านทอนพันเลยก็ว่าได้ รองจาก Isuzu Mu X สองจุดสอง Active ที่ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท โดยโปรโมชั่นนี้หมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ที่โชว์รูมนิสสันเท่านั้น